สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบสอง รอบ หกสิบสี่ คนถึงรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่ง สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วอเตอร์ฟร้อนท์ ฮอลล์ เมืองเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่มาร์ค อัลเลน เอาชนะจอห์น ฮิกกิน เก้าต่อแปด เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ได้แก่มาร์ค อัลเลน รับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ เงินรางวัลแชมป์ เจ็ดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่น ปอนด์ เบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล รายการนี้ดาวดังท็อป สิบหก คนมาลงกันครบ โดยจะเริ่มแข่งรอบแรกวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนนักสอยคิวชาวไทยจะลงแข่ง สาม คน เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ผ่านรอบแรกด้วยการเอาชนะคริสเวกกิน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับจอร์แดนบาวแพ้ สองต่อสี่ เฟรม ตกรอบรับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ผ่านรอบแรกด้วยการเอาชนะเบนเมอร์เทน สี่ต่อศูนย์ เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต แพ้ หนึ่งต่อสี่ เฟรม ตกรอบรับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ น้องมิ้งสระบุรี ณชรัตน์ วงหฤทัย ผ่านรอบแรกด้วยการเอาชนะมิเชลแมน สี่ต่อสอง เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับเซียวโกตง แพ้ ศูนย์ต่อสี่ เฟรม ตกรอบรับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ โดยเฉพาะรายการนี้น้องมิ้งสระบุรีได้เงินรางวัลแล้ว สามพัน ปอนด์ พร้อมคะแนน ปัจจุบันก่อนแข่งรายการนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อาจจะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็เป็นได้ รอลุ้นกันนะครับ ส่วนผลการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ เดวิดกิลเบิร์ตพบโจอยู่หลง ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง กิลเบิร์ตชนะ สอง ครั้ง อยู่หลงชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Welsh Open สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สามสิบสอง คน อยู่หลงชนะ สี่ต่อสอง เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ เดวิดกิลเบิร์ต เทิร์นโปรปี สองพันสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด แพ้ ห้า เสมอ สอง ครั้ง โดยอยู่หลงเทิร์นโปรปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สิบ แพ้ สอง เสมอ สอง ครั้ง สถิติที่ผ่านมากิลเบิร์ตดีกว่าเล็กน้อย แต่จะประมาทกุมารจีนคนนี้ไม่ได้ เพราะถ้าพลาดโดนแน่ ผลปรากฏว่าช่วงแรกก่อนพักเบรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม แต่หลังจากพักเบรกกิลเบิร์ตไล่แทง สอง เกมรวดขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสอง เฟรม โดยอยู่หลงอาศัยลูกตื้อไม่ละความพยายามตามมา สอง เกมเสมอ สี่ต่อสี่ เฟรม เกมที่ เก้า กิลเบิร์ตพลาดลูกดำลูกเดียวโดนโจอยู่หลงเข้าเบรก หนึ่งร้อยสามสิบ แต้มแทง century break ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เก็บชัยชนะไป ห้าต่อสี่ เฟรม โดยโจอยู่หลงเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างหลิวเห่าเทียนกับแอนโทนีแม็กกิล นิวโรเบอร์สันพบมาร์คเซลบี้ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สามสิบเก้า ครั้ง นิวชนะ สิบเก้า ครั้ง เซลบี้ชนะ สิบเก้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศ นิวชนะ หกต่อสาม เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ นิวโรเบอร์สัน เทิร์นโปรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง หก นัด ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ครั้ง มาร์คเซลบี้ เทิร์นโปรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สิบ แพ้ สี่ ครั้ง สถิติที่ผ่านมาพอฟัดพอเหวี่ยง เรียกได้ว่าวันไหนใครนอนมาเยอะคนนั้นชนะ ปรากฏว่าช่วงแรกต่างคนต่างเก็บเกมเสมอกันไป สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกนิวของขึ้นองค์ลงไล่จ้วงแทงแต่ฝ่ายเดียว สาม เกมรวดเอาชนะไป ห้าต่อสอง เฟรม โดยนิวโรเบอร์สันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คอเลนกับมาร์ควิลเลียม มาร์คอเลนพบมาร์คเจวิลเลียม ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ยี่สิบ ครั้ง อเลนชนะ สิบสอง ครั้ง วิลเลียมชนะ เจ็ด ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ China Open สองพันสิบแปด รอบ สิบหก คน วิลเลียมชนะ หกต่อห้า เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ มาร์คอเลนเทิร์นโปรปี สองพันห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบแปด นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง มาร์คเจวิลเลียมเทิร์นโปรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบเก้า นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ ห้า ครั้ง สถิติที่ผ่านมาอเลนทำได้ดีกว่ามาก โอกาสทองของมาร์คอเลนคือการดักรอจังหวะสอง ถ้าจรวดทางเรียบทำการบ้านมาดีพลาดให้น้อยที่สุด ก็จะมีโอกาสคว้าชัย ผลปรากฏว่ามาร์ควิลเลียมเปิดเกมขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม โดยที่มาร์คอเลนตามมาตีเสมอ สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรก มาร์คอเลนไล่แทง สอง เกม ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสอง เฟรม จรวดทางเรียบยังยื้อไล่ตามมาเสมอ สี่ต่อสี่ เฟรม แต่สุดท้ายมาร์คอเลนอาศัยจังหวะสองสอยเกมเก็บชัย เอาชนะไป ห้าต่อสี่ เฟรม โดยมาร์คอเลนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับนีลโรเบสัน แอนโทนีแม็กกิลพบหลิวเฮาเทียน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง แม็กกิลชนะ สอง ครั้ง หลิวชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบ รอบ หกสิบสี่ คน แม็กกิลชนะ หกต่อห้า เฟรม ประวัติส่วนตัวในการเล่นอาชีพ แอนโทนีแม็กกิลเทิร์นโปรปี สองพันสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง เก้า นัด ชนะ เจ็ด แพ้ สอง ครั้ง หลิวห่อเทียนเทิร์นโปรปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ ห้า เสมอ สอง ครั้ง สถิติการเจอกันถือว่าสูสี แม็กกิลดูเหนือกว่าเล็กน้อย แต่จะประมาทกุมารจีนคนนี้ไม่ได้ เพราะถ้าพลาดมีสิทธิ์โดน ผลปรากฏว่าหลิวห่อเทียนคุมเกมดีกว่าขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม โดยที่แม็กกิลไล่ตามมาตีเสมอ สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกได้กันคนละเกมกลายเป็น สามต่อสาม เฟรม เกมเจ็ด แม็กกิลได้จังหวะเข้าเบรก หนึ่งร้อยสิบสอง แต้ม ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสาม เฟรม และได้อีกเกมทำให้ชนะไป ห้าต่อสาม เฟรม โดยแอนโทนีแม็กกิลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับโจอยู่หลง ปัจจุบันผู้ที่แทงเบรกสูงสุดไว้คือหลูหนิงแทงไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม ในนัดที่แพ้ให้กับฮัมมัดเมอา สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ก่อนจะตกรอบ หกสิบสี่ คนแบบหมดลูก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ